บรรยากาศด้านลุ่แก้มคลองเลยของเสียเอาเอาเศไซ้ายเราพี่น้องรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย บายดี่พี่น้องมนต์สุรูสุคนเนาะตอนนี้มาสอนอยู่ที่งานบุญสวงเหือว่างานบุญออกพรรษาท่าแค่แข้งขมวนเนาะวันนี้เป็นมื้อสุดท้ายของงานวันที่17ตุลาเนาะเป็นมื้อซิงสนาเลิศในการสวงเฮือแต่ตอนแรกมากเกิจะมีอันลอยกระทงเนาะหรือว่าอะเฮื่อไฟบรรยากาศตอนเชียงตอนนี้เนาะผุกคนกำลังพากันมาเลาะมาเที่ยวนะคนยังโบกนหลายปเลยเพราะว่าอากาศฮออีหลีพี่น้อง สีหามงแรงนเหล่คนจะเริ่มหลายบรรยากาศอยู่บริเวณสามแยกวัดน,น้ำโบนเส้นแคมป์ของเส้นแคมปของคนหลยพอสมควรน,นะพี่น้อง บ้างเขา้าลามบ้างเา่เินเผาเอาเนอเนรถ <Okay. S 1> ของธนาคารการพา <Okay. S 1> รโดนเส้นแฮมปองนะพ่นจะลายที่นอน้ มาดกเยษนอะกในเมืองนะ ก็แถมของเนาะตอนนี้เงือสีสีพายกำลังขึ้นไปปล่อยเดี๋ยวละฮันผู้คนเต็มหมดแล้วพี่น้องเนี่ย<อ>เครื่องขายอาหารกานกินได้ขายดีขนาด บริเวณปาก่าห้วยสะคำเลยรถไฟขายมักบวบมักเดือยมักทั่วก็มีมักแตงผู้คนกำลังล่างไล่กันมาเรื่อยๆพี่น้องเลยอ่านบนช่วงเท่าทาแค่สองห้าหกเจ็ดส่งไล่ลายสก๊อตแคนสันส้นแขนยาว สวัสดีครับพี่น้องครับน้อดีคร บริเวณมวยสะขามสิงดองเลยบรรยากาศดาวัดกลางหรือว่าวัดนังสะขามกลางบริหารซอส,สมาคุมเปาห่านอาหารเนาะ ่อนนี้เป็นทางสามแยกไฟห้องเฮียนมอปลายท่าแคกบริเวณนาวัดกลาง้านขายเสิ้ขายเสื้อก็มีอากาศโคตรฮอนพี่น้องมาเลยฮอนสุดๆเลย บานยามเดือนห้าเนาะี่ะ้นี่เป็นหน้าน้าบอลซวงเฮ่อเนาะ,อะสองภาฟังภาคแข่งนครพนมจุดเซนไซเราอยู่บอลน,นี้พี่นอ้องบอลทงลาว วนลาย you know. เยอะเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยๆข้างหน้าเมียนธามไส่วนต้นตาล เราสดีครัอนอยู่ทางด้านลุ่มของบ้านไซเนาะกำลังจะซิงสนาเลิศเพื่อมีตาข้าวลาวไทยบรรยากาศหน้านบ้านไซบรรยากาศด้านลุ่มเต็มของเลยของเสียเต็มตาฟางเลย กำลังสิสงสงสเขื่นไปซิงหอบซิงธนาเลิศเนาะเรือ3สามสิบห้าสีพายเป็นแข่งสีล้ำพร้อมกันมีเรือพรอนพายินโปงจากบ้านหาดไทรสูงนะครับอีกสามลำบัวหูซื่อเนาะฟังกรรมการประกา,าศเิยบอกมาแล้วหอบซิงธน,นาเลิศสามสิบห้าสีพายบ้านหาดไทรสูงนั่นงคบไหล เเปล่ยออกมาแล้วออฟซิงสลาเราือสาติมาศิพายีร้ำมอกันเนาะตองเชียร์ม่งกว่า <c oughs> อาาพี่น้องคู่ขี้สูซีกันออกมาเรื่อยตอนนี้กำ <c oughs> ลังมัน พร้อ 4, มซึ่งสันาเลิศสีรำเพราะเามาพร้อมกันเลยเนาะเอาเอาแขนซ้ายเราพี่น้องรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เรียรยเต็มตัวฟังเลยเฮดอกป่าเข่าเส้นใสในทีหนึ่งจากบ้านไหนาเฮดอกปาเนี่ยบ้านบ้านปุ่งเหอวะปุ่งเนี่ยเมื่อเีินบญเนาะโอ้ทำมดายย่างฮอสซิงหาสิบหาี่พายรสิบบรุษชายเบิร์กรสิกบก่อนเนาะ พาเวียพดองอ้องอ๋อคนหลายสุดเลยแรงวันนี้เนาะมือสุดท้ายของงานแรงมีรอยกระทงแล้วก็มีลายเคราไฟ่นดองเลยเเนะเพดองราวนี้ขอปิดชิปนี้ไว้ซัมมิคอนเนาะชิปหน้าพบกันใหม่บา,บายดี เปิดบ,บันบมนต์สเนาะมาทำบุญจะให้ได้บุญพาลูกหลานมาส่งกันตรงเรือเนาะก็ะให้ดีใจความปลอดภัยกันแหละปรญญาจา,จากอุป